เปิดกว้าง
รัฐมนตรีนะคะได้เดินทางมาถึงบริเวณศาลาประชาคมอำเภอควนเนียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราวันนี้มาให้กำลังใจในนามของรัฐบาลคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับท่านนี้ก็มีหลายท่านมาด้วยก็คือท่าน เอารัฐบาลก่อน มีจากซ้ายท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะจ๊ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ท่านต่อไปก็ รัฐมนตรี สำนักนายก ธนากร นะรู้จักกันอยู่แล้วนี่ท่านต่อไปก็ท่านธีรพันธ์นะเลขานายกรัฐมนตรีนะครับต่อไปก็ท่านสายัน ไม่ยุติธรรมหรือเปล่า ผู้แทนท่านอะไรผมว่า ครู พยงก็ ศาสตราศรีปานก็คนประชาชนของท่านนั่นแหละ นะต่อไปรองเลขานายกเจมส์ อันนี้ใคร ราชสีห์ ที่โฆษก เคยกะปิ กะปิก็กะปิเคยก็เคย เคยนี่ตัวเล็กๆตัวเล็ก เหรอเอา หายแล้วนะ เหมือนกันเลย แต่เราอยู่ ผ่านไปหมดนะก็วันนี้เห็นตัวจริงนายกแล้วก็รู้เป็นคนแบบนี้แหละนะ รักทุกคนไม่ว่าใครจะไม่ชอบนายกก็รัก เพราะสิ่งที่เคยได้รับการสอนสั่งมาก็คือว่า เขาที่ไม่ดี ทำไม่ดีเราก็ต้องคบเขาให้ได้คบให้ได้ให้เขาทำความดีขึ้นมาถ้าเราไม่คบเขาเลยเขาก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆเข้าใจไหมเพราะนั้นทางอื่นวันนี้ก็ต้องดูแลภาคใต้นะ ก็ เราก็ตอนนี้เราพยายามที่การที่รัฐบาลจะดูแลประเทศให้ดีให้มากขึ้นดูแลพวกนั้นมากขึ้นนายกรัฐบาลก็ต้องหารายได้เพิ่มวันนี้นายกก็อะไร ลูกน้องใครเนี่ย สวัสดีจ้าพี่สวัสดี รัฐบาลเคยว่า ก็เห็นใจรัฐบาลนะ โอเครักจ๊ะนะ นะ รักทุกคนนะจ๊ะรักทุกคนและจะจดจำเวลานี้ไว้ในหัวใจของนายกตลอดไปนะกับ
มาแล้วเพื่อร่วมประเทศไทยและก็สร้างอนาคตสร้างชาติ ครับ ขอเสียงปรบมือลุงตู่ที่ครับ ไม่รู้และลุงตู่ไปนั่นไปไหนเราไปนั่นนะพี่น้อง อย่าขี้ออกอย่าขี้ออก ควนเนียงรัตภูมิบ้านผมครับ นะครับ นะครับ
รักจริงก็อย่าทิ้งนายกก็แล้วกัน ไม่ทิ้งนะแต่อยู่ไหนก็อย่าทิ้งนายกตรงนั้นแหละนะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ กลับบ้านปลอดภัยนะขี่รถดีๆนะจ๊ะ
เรารักลุงตู่
ข้าวผัดกะเพราข้าวผัดกะเพราไก่
เขาอยากเห็นหน้าลุงตู่ครับ ลุงตู่เปิดหน้าหน่อย
ปลัดเสื้อผิวอยู่ปลัดกับ ท่านนายกมีสูตรเด็ดใช่ไหมครับปลัดกับเสื้อผิว
เครื่องปรุงก็ใส่ตามปกติแต่ที่ใส่เพิ่มไปคือ หัวใจ